สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับโกกิติหรือนายกิติ
ผู้กิติคุณ
ผู้กิติคุณ เจ้าของพระสมเด็จ 200,000 องค์ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
อันนี้มีสมเด็จ 200,000 องค์นะครับในเรื่องบล็อก แม่พิมพ์สมเด็จโต ที่อาจารย์ที่โกกิติผมไม่เรียกเซียนนะครับและอาจารย์ก็ไม่เรียกอาจารย์ด้วยเรียกโกกิติบ้านๆเลย อ่ะเอาที่มาโชว์นี้มีอะไรบ้างครับโก เอาอันนี้อันนั้นที่หลังเลยเดี๋ยวเราจะคุยเรื่อง มวลสารสร้างสมเด็จอ่ะเอาคุยบล็อกแม่พิมพ์อันนี้บล็อกอะไร
บล็อกที่พิเศษที่สุด จารึกคำว่าขัวโต
ครับบล็อกนี้เป็นบล็อกอะไร
พ.ศ.
ครับผม
2411 ปีที่ในหลวงร.5 ของราช
ครับ
นี่คือบล็อกกระดาษ เบาหวิว
เฮ้ย
แล้วก็นี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ว่า
นี่เป็นบล็อกกระดาษนะครับ
นี่บล็อกกระดาษครับท่านครับ
เอาไปตรวจสอบยังว่าเป็นบล็อกกระดาษ
ใช่ส่องดูมีเยื่อกระดาษหมดเลย
อันนี้เป็นบล็อกกระดาษ
บางเบา
ครับ
เบา เป็นปุยนุ่นไปเลย
ครับอันนี้เป็นสมอะ
นี่คือกระดาษพิเศษจริงๆ
ครับเขาจะพิมพ์พระสมเด็จได้เท่าไหร่บล็อกนี้
พระสมเด็จฮะพิมพ์ใหญ่พระประธาน
พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็นบล็อกพระสมเด็จ เขียนด้านหลังว่าขัวโตอันนี้เป็นบล็อกพิเศษที่ผมไม่ค่อยเห็นนะไม่เคยเห็นนะครับเป็นบล็อกกระดาษ
บล็อกกระดาษ
เอาไปทดสอบยังว่าเป็นบล็อกกระดาษอะไรเดี๋ยวไปให้อาจารย์โจ๊กช่วยดู เพื่อเป็นขนอันนี้ไปด้วยโอเค
เอาไป มีแม้กระทั่งพระสมเด็จเนื้อกระดาษล้วนๆ
อันนี้มีพระสมเด็จเนื้อกระดาษล้วนๆ โอเคอันนี้มีบล็อกไม้อยู่
ไอ้นี่คือบล็อกซีเบน
อ่ะอันนี้นะอันนี้ที่สุดนี่คือบล็อกกระดาษนะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้อาจารย์โต๊ะพูดคุยกันอาจารย์โจ๊กที่ว่าบล็อกอะไรอ่ะอันพิเศษที่สองเป็นบล็อกอะไรบล็อกหินแม่น้ำโขง
บล็อกหินแม่น้ำโขง
อ่ะยังไงอันนี้
พิมพ์นี้เป็น พิมพ์ใหญ่พระประธาน
นะครับบล็อกหินแม่น้ำโขง
ใช้หินแม่น้ำโขงที่กลิ้ง ในหลุมแม่น้ำโขงที่แก่งสะพือ
ครับ
หมายความว่าหินจะกลิ้งลงในหลุมน้ำวน
ครับ
ถึงจะได้หินก้อนออกมาอย่างนี้
กลมกลมอย่างนี้นะครับ
จะกลม
จะกลม
แล้วเอามาแกะช่างที่จะแกะ ก็ต้องเป็นช่างที่มีฝีมือจัดจ้านมาก
ครับ
ต้องเก่งมาก
ครับ อันนี้เป็นบล็อกหินแม่น้ำโขง
หินแม่น้ำโขงอะ
ครับมีกี่พิมพ์ครับโก
ผม พิมพ์ใหญ่พระประธาน พิมพ์เจดีย์
ครับ โอ้
จะเห็นอยู่พิมพ์ใหญ่ค่อนข้างเยอะ
ครับผมโอเค
เจดีย์
จากนั้นบล็อกหินแม่น้ำโขง แล้วมีบล็อกอะไรอีกอาจารย์
ใช้หนังสัตว์ในการหล่อ ใช้หนังไปต้มให้เปื่อย
นี่เป็นบล็อกหนังสัตว์นะครับ
บล็อกหนังค่ะไปต้มให้เปื่อย
ครับ
หนังจนนิ่ม
ครับ
แล้วก็มากด จากแม่พิมพ์
กดจากแม่พิมพ์ตัวผู้
กดจากแม่พิมพ์ตัวผู้
ครับ
นี่แม่พิมพ์ตัวผู้
กด ครับสมมติอันนี้เป็นแม่พิมพ์ตัวผู้
ฮ่าสมมติค่ะ
สมมติแต่อันนี้เป็นพระสมเด็จนะเขากดไปนี้ปุ๊บ
พอเนื้อ หากดเลยค่ะ
ก็จะกราบตี
ก็จะได้บล็อกออกมาเคาะแม่พิมพ์ออก
อันนี้ เป็นบล็อกหนังสัตว์
บล็อกหนังสัตว์ครับ
โอ้อย่างนั้นผมต้มกินได้ดิ นะ อ่ะก็อ่ะ <laughs> โอเค อันนี้เป็นบล็อกหนังสัตว์นะครับอ่ะบล็อกแปลกๆอีก
นี่หินน้ำตกค่ะ
อันนี้ นี่บล็อกจากหินน้ำตกนะครับ
หินที่ น้ำตก ก็จะ รูปทรงอาจจะแบนๆลีๆ
ครับครับ
อาจจะตัดล่างตัดบนเคาะออกบ้างนิดหน่อย
ครับ
พอเลิกใช้ท่านก็จะชุบน้ำมันไว้แล้วหลายๆบล็อกก็จะปิดทองคำเปลว
ที่ปิดไว้เพราะว่า
ปิดไว้เพื่อรักษาให้ยาวนานที่สุด
ครับ อันนี้เป็นบล็อกกระดาษ อันนี้บล็อก
หนังสัตว์
ดอก หนังสัตว์อันนี้บล็อกหินตำตก
หินน้ำตก
อันนี้บล็อกหินแม่น้ำโขง
หินแม่น้ำโขง
แล้วมีบล็อกอะไรอีก
เวลาได้หินทรายมาก็จะตัดสี่เหลี่ยม
ครับ
จารึกชื่อคนทำจารึกชื่อคนทำอันนี้จะตัดข้างออก
ครับ อ่ะ ครับ
เวลาใช้งานจริงๆแล้ว
ครับ
ก็จะสึกเก่า
ครับ
เลิกใช้เมื่อไหร่ก็จะปิด องค์นี้จารึกไว้ว่า
อ๋อ ผมอ่านไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวต้องอ่านเที่ยวหนึ่ง มีจะจารึกคนทำบล็อก
มีจารึกไว้ฮะคนผู้ทำ
จะจารึกคนผู้ทำไว้นะครับไม่เหมือนกันสักบล็อกหนึ่งนะครับ
ไม่เหมือนฮะไม่เหมือนฮะ
ชื่อของผู้ทำ
ไม่เหมือนฮะ
จะจารึกชื่อของผู้ทำไว้นะครับ ผู้ทำบล็อกอันนี้ก็เป็นหินทราย
หินฮะ ผมเข้าใจว่าหินทราย
ครับเข้าใจว่าหินทรายนะครับเดี๋ยวเราจะ
เข้าใจว่าหินทราย
ไปทดสอบกับอาจารย์โจ๊กด้วยเครื่องอีกทีหนึ่งโอเค อันนี้เป็นบล็อกอะไร
นี่จะเป็นบล็อกซีเมนต์ยุคปลาย
เป็นบล็อกซีเมนต์เลยนะครับอันนี้
บล็ อกปูนเลยแล้วกันนะ
บล็อกปูนเลยครับยุคปลาย
อาจจะเป็นเนื้อที่สร้างพระสมเด็จในยุคปลาย
ๆครับผม อ้าวอันนี้เป็นบล็อกเหรอ
ไม่ใช่บล็อกค่ะ นี่คือพระสมเด็จเรียกว่า
เดี๋ยว ผมงงเลยเนี่ย
พิมพ์หูไห
พระสมเด็จพิมพ์หูไห
เจาะรูเพื่อจะคล้องคอยุคก่อนๆ200 ปีบวกลบเนี่ย
ไม่มีสร้อย
ไม่มีสร้อยต้องใช้เชือกร้อยแล้วก็ห้อยเปลือยๆอย่างนี้
อันนี้นะครับ
หูไห
โกมีบล็อกอื่นอีกไหม นี่บล็อกหูไห อันนี้คนจีนแกะนี่เขียนภาษาจีน
นี่คือบล็อกหนังสัตว์อีก
อันนี้เป็นบล็อกหนังสัตว์อีกพูดแล้วขนลุกเลยนะครับบล็อกหนังสัตว์ที่
น้องสัตว์
ไม่รู้คนจะทำปลอมมาเพื่ออะไรอันนี้บล็อกหนังสัตว์นะครับที่อยู่ด้านนี้เป็นบล็อกหนังสัตว์โอเค
หนังสัตว์ เก่าอาจารย์เก่า
โอเค อันนั้นเรามีบล็อกอื่นๆไหมอาจารย์โก อันนี้
บอกคนทำ
นี่บอกคนทำนะครับ นี่นะครับคือแกะไม่สวยอย่างนี้นะครับถ้าเป็นหินอันนี้หินน้ำตก
หินแม่น้ำ
หินแม่น้ำนะครับอันนี้หินนี่หินน้ำตกนี่หินแม่น้ำโขง อันนี้บล็อกอะไรใหญ่ขนาดนี้
อาจารย์อาจจะเป็นพวกหินอ่อน
ครับอันนี้เป็นบล็อกหิน
หินทราย
ครับผม สมเด็จที่ทำเป็นสมเด็จพิง
อันนั้นบล็อกคะแนน บล็อกพิมพ์คะแนน
นี่เป็นบล็อกสมเด็จพิมพ์คะแนน อันนี้พอสมเด็จเป็นคะแนน
นั้นแกะเป็นบล็อก
บล็อก
ใช้หิน ผมเข้าใจว่าหินแม่น้ำโขง
นี่เป็นบล็อกพิมพ์
แกะพิมพ์เพื่อจะกดเป็นบล็อกพระ อาจจะเป็นเล็บมือนางบ้าง
อันนี้นะ นี่เป็นบล็อกพระนะครับบล็อกพระโค้งอย่างนี้นะครับ
อาจจะเป็นบล็อกพระฮะ บล็อกพระฮะ
เรามักเข้าใจว่าบล็อกเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
แต่จริงๆนี้เป็นถือว่าเป็นบล็อก
นี่คือพิมพ์พระเลย
เป็นพิมพ์เก็บไว้พิมพ์พระที่มาเป็นสมเด็จพิมพ์
เตรียมมวลสาร
ครับ
เป็นแท่งสี่เหลี่ยมก็จะกด
ครับ
พระลงไป
ครับผม นี่คือบล็อกอีกบล็อกหนึ่ง ก็ พอเราเอามาโชว์บล็อกเยอะๆอย่างนี้เนี่ยคนที่ไม่เห็น
อาจารย์ดูท่อนเล็กท่อนเล็ก
ครับ ท่อนเล็ก
กลมๆไม่ใช่หลังมือ
อันนี้
นี่คือพิมพ์พระแต่งงาน เป็นพิมพ์คู่
ครับ
อาจารย์กิ้งไปปั๊บก็จะได้สององค์เลย
ครับพิมพ์แต่งงานคือ
ใช้หินทั้งก้อนแกะ
ใช้หินทั้งก้อนแกะนะครับสมมติว่าตรงนี้เป็นมวลสาร
อาจารย์กดไปทีก็เป็นพระคู่ อาจารย์กิ้งลงไปเลยอาจารย์ก็ได้พระคู่ออกมา
ผมกดไปปุ๊บ ก็จะได้พ ระพิมพ์แต่งงาน
ครับพระคู่แต่งงาน
อันนี้นะครับ นี่คือบล็อกสมเด็จนะครับ อาจารย์ถ้า มีคนเขาว่าของอาจารย์ไม่ใช่ของจริงไหมหรือเก๊ไหม
ไม่มีใครกล้าพูด
ไม่มีใครกล้าพูดเป็นมือปืน
อาจารย์กล้าบอกให้ผมไปบรรยายแทนอาจารย์กล้า
ครับ
เวลาไปงาน
ครับ
คุณกิติได้อะไรมาเยอะแยะ
นี่นะครับ
ช่วงบ่ายคุณกิติไปบรรยายหน่อย
นี่คือบล็อกพระสมเด็จพิมพ์แต่งงานนะครับเขาแกะออกมาอย่างนี้
อาจารย์เป็นพิมพ์คู่นะ
เป็นพิมพ์คู่คือไม่รู้จะเก๊มาทำไมถ้าเก๊นะ
อาจารย์ไม่มีวันเกหรอกเพราะ เนื้อมวลสารการสึกนี่คือหินทั้งแท่ง
นี่คือหินทั้งแท่งนะครับ นี่คนสมัยก่อนนี่เข้าใจแกะเนาะ
อาจารย์คนศรัทธามหาศาล
ในสมัย
แล้วทุกคนได้ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ชีวิตเขาเปลี่ยน
ครับ
พอชีวิตเปลี่ยนเนี่ย
อันนี้ก็เป็น
อาจารย์อันนั้นก็บล็อกค่ะ
ก็ถือ เป็นบล็อกนะครับคือนี่บล็อกสมเด็จนะครับ
บล็อกค่ะ ใช้กดเลย
คือถ้าใคร
วันหนึ่งถึงทำพระได้มากมายก่ายกองนักเพราะเตรียมบล็อกเตรียมพิมพ์ไว้มากพอ
มีครับ ไอ้ที่คนสงสัยว่า พิมพ์แต่งงานไอ้พระสมเด็จทำไมมีเยอะ
คนเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะแต่งงานกันสมเด็จมากราบสมเด็จแล้วขอเป็นของชำร่วย
ครับ ครับ
สมเด็จก็ทำพิมพ์แต่งงาน
ไว้
ให้ไปแจกเป็นของชำร่วย ไว้แจก
แจกเป็นของสำรวยในยุคนั้นในการแข่งขันยุคนั้น
ในงานแต่งงาน ในงานแต่งงานนั้น
นะนี่นะครับ คือถ้าใครได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับถ้าใครได้พระสมเด็จพิมพ์แต่งงานพิมพ์คู่เนี่ยอย่าเพิ่งตีเก๊ เพราะเขายังไม่มีเหตุผลในการเก๊
ดูความเก่าดูยุบย่นถ้าทันยุคสมเด็จโต
ครับ ครับ
เราเห็นความเก่า150 ปี
ครับ
ก็ใช้ได้หมดครับ แล้วพิมพ์พระสมเด็จ ผมเชื่อมั่นว่า
มีกี่พิมพ์
มากมายก่ายกอง
บานตะไทย
วันนี้ผมมีบล็อกทั้งหมด 3,000 กว่าบล็อกพิมพ์ กิติมีทั้งหมด 3,000 กว่าบล็อกพิมพ์ พิมพ์ทรงมีทั้งหมด
เพราะบล็อกพระของเฮียโกกิติมี 3,000 กว่าบล็อก เฮ้ยทำไม
วันนี้เอามาแสดงสักพันกว่า
ตรงไหน
ข้างนอกไป
เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยนะครับว่าไปดูเลยครับเราจะเดินตามไปดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับโอเค
อาจารย์ไปดูเลย
ระหว่างเดินเนี่ยเราจะไปเพาะไปดูโชว์บล็อก 3,000 กว่าบล็อก
ครับ
ครับ
อาจารย์ผลักไปเลยอาจารย์ผลักไป
โอเคครับ เราจะมาดูบล็อกพิมพ์พระสมเด็จ 3,000 กว่าบล็อก อันไหน อันนี้นะครับ คือ
เอามาบางส่วน
อันนี้
อาจารย์มาสักพันกว่า
อาจจะมาบางส่วนฟังแต่ละบล็อกนี้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนฮะ
คือแต่ละบล็อกเนี่ยไม่เหมือนกันถ้าเป็นงานโรงงานหรือถ้าคิดอย่างการกุศล มันต้องเหมือนกัน
การทำ บล็อกการสึกหรอของบล็อก
ครับ
เวลาท่านกิ้งพระ พอใส่มวลสารเข้าไป หินที่กิ้งหลังพระ
ครับ
บอกเราได้ว่าหินต้องสึกอย่างไร
ครับ
บล็อกจะต้องสึก
อ๋อนี่การดู
พระบางหนาจะไม่เท่ากันทั้งบนและล่างทั้งขอบ
ครับผม
หินที่ใช้กิ้งหลังพระ ก็จะสึกก่อนไปด้วย
ครับ อันนี้นะครับคือบล็อกสมเด็จของ เฮียกิติโกกิติ อันนี้ทำให้พระสมเด็จมีเป็นล้านองค์
สมเด็จทำเพื่อแจก
ครับผม
ทำเพื่อรักษาชาติบ้านเมือง
ครับ
ทำเพื่อให้คนไทยทุกคนมีพระสมเด็จ
ครับ
สมเด็จ สร้างเพื่อรักษาชาติบ้านเมือง
ครับ
รักษาศาสนาให้ครบ
ครับ
5,000 ปี
ครับ
บล็อกทุกบล็อกจะต้องสึกให้เราเห็น การที่เอาหินบดกับหิน
คือ
นี่คือพิมพ์คะแนน
พิมพ์คะแนน
อย่างเล็กๆหินไม่ใช่เรามีน้อยก้อน
ครับ ครับ
แต่ละก้อนการบดสัมผัสองค์พระ
อันนี้เนี่ย
ก็จะเว้าจะแหว่งไป
จะเว้าจะแหว่งไป
ครับ
ครับอันนี้อาจารย์โกได้มาจากไหน
สมเด็จโตให้มาจริงๆผมเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าสมเด็จสร้างอะไรไว้มากมาย
ครับ
แต่พอเราสวดชินบัญชรดูๆศรัทธาท่านจริงๆ
ครับ
ชีวิตที่เหลือยกให้สมเด็จโตไป
ครับอันนี้ได้มาจากบ้านใคร
ไม่อยากบอกเลย มากมายก่ายกองเขาเสียชีวิตหมดแล้ว
ครับ
แล้วก็รักษากันไม่ได้
ครับ
เมื่อเจ้าของเก่าสิ้นบุญไป
ครับ
สมเด็จโตก็เลย คนชื่อกิตติเนี่ย เอาจริงเอาจัง
ครับ อันนี้นะ
แล้วก็อยากจะทำ
บล็อกแต่ละอันที่ โกกิติมีไม่เหมือนกันสักองค์หนึ่งเลยนะครับ
อาจารย์ดูความสึกการบดอัดความสึก
นี่นะ นี่นะครับถ้าเป็นงานทำเนี่ย นี่เป็นรอยเรียบที่เป็นนั่นอันนี้เป็น
แท่งหินอาจารย์ดูแต่ละแท่ง
ดูนะครับ ครับ
สึกต่างกันทั้งนั้น
สึกไอ้นี้สึกต่างกันนะครับถ้าเป็นงาน
ใช้หินบดหลังพระ
ถ้าบะ ใช้หินบดหลังพระ
พิมพ์พระทุกพิมพ์เวลากดให้แน่น
นะครับ
เนื้อพระแน่นต้องใช้หินกดเพื่อทำให้พระหน้าสวย
ครับ
ฐานสามชั้นสวย
อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่กดที่กลิ้งไปบนหลังพระ
ที่กลิ้งบนหลังพระ
ครับอันนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นบล็อกต่างๆพิมพ์ต่างๆ
บล็อกเวลากลิ้งแล้วหินกระทบหินก็จะสึกไป
ครับ
สึกก่อนทำให้เราเห็นชัดเจนมาก
โก ที่นี่คนจะมาดูได้ยังไงเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับถ้ามาขอดูทำได้ไงเนี่ย
ได้
มาขอดู
มีครับได้
มาวันไหนหรือมา
วันจันทร์ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์นะครับ
ทุกวันจันทร์
มาดูเป็นบุญตา
ครับครับ
มาดูเป็นบุญตาฟรี
ครับฟรีฮะ
มาดูเป็นบุญตานะครับ
ถ้ามีบุญก็อาจจะได้พระสมเด็จติดมือไปด้วย
<laughs> ก็อยู่ตรงไหนของโคราชครับตรงนี้ ต้องพูดไว้ทุกคลิปครับเดี๋ยวเบื่อ
ตรงข้ามมหาลัยวงชวลิตกุล
วงชวลิตกุล มาตรงสังเกตนะครับถ้าขับมาเส้นโคราชสายเก่า
ครับไม้เก่าก่อนถึงเซ็นทรัล
ก่อนถึงเซ็นทรัลโคราช
โคราช
ให้สังเกตไม้เก่าให้ดีนะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ